ครบนะครับ ตัวเลขบนยางนะครับอ่ะตัวเลขบนยางนะอย่างนี้นะยังอยู่นะครับห้าร้อยชั่วโมงงานที่สวยงามมากๆครับ ตัวเลขบนยางยังอยู่นะอ่าใช้นี่ไงตัวเลขนะครับอ่าครับก็ถือว่าใช้งานน้อยแล้วก็สภาพดีมากๆนะครับอ่ะราคานำเสนออยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันซ้ายมือนะครับมีด้านหน้ามีผันหลังนะอ่ะลูกค้าดาวนะครับ รถสวยๆอย่างนี้ดาวไม่เยอะนะครับคุณลูกค้าอ่ะดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ดาว ห้าหมื่น บาทนะครับอ่าแล้วก็ผ่อนได้สูงสุด หก ปีนะครับ อ่าค่างวดนะครับอ่าหลายท่านก็อยากรู้นะครับค่างวดเท่าไหร่อ่ะประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับอ่ะมีงวดย่อยด้วยนะครับคุณลูกค้าเดือนละ สามพัน นะครับส่วนคันขวามือนะครับอ่ะหกร้อยกว่าชั่วโมงงานอ่ะสวยใกล้เคียงกันเลยนะครับอ่าดูยางครับดอกลึกเหมือนกันนะครับ ดอกลึกเหมือนกันนะครับจะพยายามให้ดูยางนะรถสวยๆยางเขาก็จะสึกน้อยนะครับหกร้อยกว่าชั่วโมงงานนะครับก็อ่ะ